สวัสดีพี่น้อง เขาแรงอีกแล้ว แรงอีกแล้ว ย้ายไป ตลาดน้องแบน ให้ปลาเผาป่ะ เผาปลาปลาเผากินเมี่ยงปลา ปลาเจียว แซ่บๆ ผัก ผักปลอดสารพี่น้อง ผักปลอดสารอยู่ แถววัดสามีมีผัก สวนปันบุญ สวนปันบุญ มัน เป็นโครงการ ผักปลอดสารพี่น้อง แถวละแวกนี่กินแต่ผักปลอดสารเนี่ยเพราะว่าเป็นโครงการเป็น ผักปลอดสารพี่น้องมามามา กินน้ำกันกินน้ำกัน อ่า ซิมเจียวซิมเจียว เจียวก่อน โอ้ ปลานะ คุยเลยแบบนี้เนี่ย มันมีถนัดแบบนี้ แบบนี้แบบนี้พี่น้อง อืม ในการในการ มันให้มันให้ครับ ปลอดสารปลอดสาร อืม ปลอดสารเลย อืม นี่ถนัดแบบนี้ ครับครับครับ เอามามา ผักหวานเนี่ย อะไรพี่น้องแค่นี้ละ แซ่บแซ่บแซ่บ สวัสดีครับผมแซ่บคักแซ่บคัก